พิพัฒน์แจงชัดทุกประเด็นในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงนะครับโครงการที่อยากเชิญชวนทุกท่านเนี่ยเอามาใช้สิทธิ์กันครับเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนและก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจมากๆกับโครงการ Easy E Receipt ครับเดี๋ยววันนี้จะมาทำความเข้าใจครับว่าโครงการนี้เป็นอย่างไรและเราจะสามารถคืนภาษีอย่างไรซื้อสินค้าอะไรอย่างไรเริ่มตั้งแต่วันไหนอย่างไรกันบ้างติดตามกับพิพัฒน์แจงชัดทุกประเด็นครับอ่ะก่อนอื่นเราไปดูกันที่หน้าถัดไปกันก่อนนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยเขาจะเริ่มตั้งแต่วันไหนอย่างไรนะครับ สำหรับโครงการ Easy E Receipt เนี่ยเป็นโครงการที่มาลดหย่อนภาษีนะครับสูงสุดถึง 50,000 บาทด้วยกันครับสำหรับใบกำกับภาษีหรือใบเสร็จรับเงินในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นนะฮะ ใช้ลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับปีภาษี 2567 นะฮะเมื่อซื้อสินค้าและบริการตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับนี่คือวันที่ท่านใช้แล้วต้องเก็บใบเสร็จกันไว้ไปที่หน้าถัดไปกันได้เลยครับ ต่อไปครับเราจะมาดูกันฮะในเรื่องของเงื่อนไขในการใช้สิทธิ์กันบ้างเพื่อให้ท่านเนี่ยได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับเงื่อนไขในการใช้สิทธิ์นะครับอันแรกผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับไม่รวมห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะครับ2ครับในการซื้อสินค้านะฮะสินค้าหรือบริการครับจากผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มครับหรือซื้อหนังสือพิมพ์นิตยสารในรูปแบบปกติและในรูปแบบของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ผ่านนะครับระบบอินเทอร์เน็ตหรืออีบุ๊กนะฮะรวมถึงสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์โอท็อปที่เราคุ้นชื่อกันนั่นเองครับซึ่งได้ลงทะเบียนกับกรมพัฒนาชุมชนแล้วในวันที่ซื้อคือตั้งแต่วันที่1มกราคม 2567 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2567 ใครที่ซื้อไปแล้วเก็บใบเสร็จเก็บใบกำกับภาษีกันไว้นะครับใช้สิทธิ์ได้เฉพาะผู้ที่มีหลักฐาน ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์นะฮะหรือใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเก็บไว้นะครับต่อมาครับมันก็จะมีด้วยครับว่าคราวนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าอยากจะซื้อและมีโครงการดีๆแบบนี้มาได้โบนัสมาใช่ไหมครับปลายปีที่ผ่านมาต้นปีแบบนี้ฉันต้องช็อปสักหน่อยและโดยเฉพาะการช็อปออนไลน์ปัจจุบันหลายคนเนี่ยถนัดมากๆเลยแต่ก็มีสินค้าบางอย่างนะครับที่ท่านเนี่ยไม่สามารถจะใช้สิทธิ์ได้ท่านต้องดูไว้เพราะบางทีเนี่ยโอ้โหซื้อตุนมาครับเพราะหวังว่าจะใช้สิทธิ์แต่ปรากฏว่าเอาไปยื่นใช้สิทธิ์แล้วเขาไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้อะไปดูที่หน้าถัดไปกันได้เลยนะครับเราจะดูเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าอะไรกันบ้างที่ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้ อันดับแรกครับแอลกอฮอล์สุราเบียร์ไวน์แอลกอฮอล์ต่างๆอันนี้ท่านไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับต่อมานะครับเป็นเรื่องของยาสูบอันนี้ก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้ครับและต่อมาครับรถยนต์รถจักรยานยนต์และเรืออันนี้ก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับเพราะว่าในหมวดนี้เนี่ยในบางประเภทบางยี่ห้อบางรุ่นเขาจะมีโครงการในการลดหย่อนภาษีอยู่แล้วอย่างเช่นรถไฟฟ้านะครับที่จะมีโครงการที่ลดภาษีอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่สามารถเอามาใช้ double ได้อีกนะครับต่อมาครับในส่วนของน้ำมันและก๊าซสำหรับเติมยานพาหนะอันนี้ก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับเพราะปัจจุบันนี้ทางภาครัฐก็มีโครงการในการตรึงราคาน้ำมันต่างๆไว้อยู่แล้วด้วยนะครับต่อมา5ครับ ในเรื่องของสาธารณูปโภคนะครับค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้านะครับบริการอินเทอร์เน็ตและบริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ต่างๆเนี่ยไม่สามารถใช้ได้นะฮะและต่อมาครับบริการที่มีข้อตกลงและให้บริการและผู้รับบริการสามารถใช้บริการดังกล่าวนอกเหนือจากระยะเวลาตามที่กำหนดนะครับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับก็คือว่า ท่านอาจจะไปซื้อสินค้าและบริการอะไรก็ได้นะแต่ก็คือเป็นซื้อนะครับที่นอกเหนือระยะเวลานะครับอาจจะซื้อมาก่อนท่านซื้อมาก่อนอยู่แล้วนะครับในบริการต่างๆเป็นแพ็กเกจใช่ไหมฮะเป็นแพ็กเกจเป็นโปรแกรมซื้อมาก่อนอยู่แล้วแต่ระยะเวลาในการใช้เนี่ยท่านใช้ยืดยาวมาจนถึงวันที่ 1 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์ ถึงแม้ว่าท่านจะใช้บริการในช่วงนี้แต่ท่านมีการตกลงซื้อขายกันก่อนหน้านั้นแล้วอันนี้ก็ไม่ได้นะครับต่อมาครับในเรื่องของเบี้ยประกันวินาศภัยประกันภัยต่างๆอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะเอาไปลดหย่อนภาษีได้นะครับอ่ะต่อไปครับไปที่หน้าถัดไปกันได้เลยครับ จะสังเกตอย่างไรว่าแพลตฟอร์มไหนร้านค้าไหนที่ท่านสามารถซื้อได้หรือสินค้าไหนที่ท่านสามารถที่จะใช้โครงการนี้ได้ซื้อไว้ได้นะครับให้สังเกตนะครับ โลโก้อันนี้เลยนะครับ Easy E-Receipt นะครับแล้วก็ e-Tax เนี่ยนะฮะสำหรับใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์นะครับท่านก็เก็บไว้นะฮะอันนี้คือสัญลักษณ์นะครับโปรดสังเกตสัญลักษณ์เหล่านี้ที่ท่านสามารถเข้าร่วมโครงการแล้วก็ใช้ได้นะครับต่อมาครับที่เขาบอกว่าลดหย่อนภาษีสูงสุดได้ 50,000 บาทแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ซื้อและจะลดได้ 50,000 บาทนะครับผมมีตารางต่อไปมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับเพราะเพื่อได้ทำความเข้าใจไว้นะฮะ รายได้นะครับต่อปีนะฮะคนที่อยู่ไล่ไปเลยนะครับต่อปี 150,000 ถึง 300,000 อัตราเสียภาษีเนี่ยอยู่ที่ 5% นะครับใช้จ่าย 10,000 บาทนะครับจะประหยัดไป 500 บาทคือได้ภาษีคืน 500 บาทนะฮะลดหย่อนไปนะฮะ แต่ถ้าเกิดใช้จ่าย 50,000 บาทเต็มลิมิต เพราะดูโครงการไปแล้วเขาบอกว่าลดหย่อนภาษีสูงสุด 50,000 บาท เอาละฉันจะซื้อสินค้า 50,000 บาทเลย เพราะว่าสินค้า 50,000 บาทนี้เดี๋ยวเอามาลดหย่อนภาษีที่ต้องจ่ายอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ว่าท่านลดหย่อนได้ 50,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดท่านเสียภาษีแค่ 5% ท่านจะลดหย่อนได้แค่ 2,500 บาทสำหรับคนที่สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดเลยนะฮะ ที่บอก 50,000 บาทเนี่ยฮะนี่ครับ อันนี้ขนาดสูงสุด 17,500 บาทนะครับ ท่านต้องมีรายได้ 5 ล้านบาทขึ้นไปต่อปีนะฮะ เสียภาษีอยู่ที่ 35% นะครับ อันนี้มาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ก็คือเป็นการลดหย่อนภาษีนั่นเอง ปกติการลดหย่อนภาษีเนี่ยอาจจะนำในเรื่องของเบี้ยประกันอะไรต่างๆ เขาถึงระบุไว้แล้วนะครับว่าการซื้อประกันเพิ่มเนี่ยไม่สามารถจะเอาไปลดหย่อนภาษีได้สำหรับโครงการ Easy E Receipt นะครับ เพราะว่าประกันเนี่ยสามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้อยู่แล้วนะฮะอ่ะอันนี้คืออีกหนึ่งโครงการครับ ที่มาทำความเข้าใจนะครับกับ Easy E Receipt เดี๋ยวมีความคืบหน้า หรือคุณผู้ชมเองมีความสงสัยอะไรอย่างไงเนี่ยพิมพ์เม้นต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ช่องทางรายการของเรานะครับเพจ NBT North เพจ NBT พิษณุโลกพิมพ์คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามานะฮะแล้วจะมาหาคำตอบให้กับทุกท่าน มาแจงชัดทุกประเด็นให้กับทุกท่าน วันนี้ลากันไปก่อนกับพิพัฒน์แจงชัดทุกประเด็นขอบคุณและสวัสดีครับ